ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปลิปโตวันนี้พี่แบบโมหน้าทุกคนดูนะว่าหน้าสไตล์พี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนหน้าเนี่ยนี่นะคะพี่ใช้เป็นระดับ2แก้มใช้อันที่1นะ แก้มใช้อันที่1คิ้ว แถวที่3อันที่1นะคะ ตาเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยนะว่าอยู่ไหน อันนี้นะคะแถวที่แป๊บนึงนะจ๊ะ แถวที่5อันที่5นะ อายไลเนอร์แถวที่2อันที่5อายแชโดว์แถวที่3อันที่4อุ้ยทุกคนขอโทษ ขนตาแถวที่เท่าไหร่นะดูก่อนนะแป๊บนึงทุกคน แถวที่5อันที่1นะ ถ้าพี่นะผิด จมูกแถวที่1อันที่2นี่เลย ปากพี่ใช้เป็นอันนี้นะ นี่นะ แถวที่3อันที่3ลิปเนี่ยแล้วแต่เลยนะ พี่โมหน้าแค่เนี้ยก็สวยแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ